เจออีกหนึ่งดอกครับคุณผู้ชม อันนี้มันน่ากลัวตรงที่มันเป็นหลุมยุบลงไปบนพื้นดินลาบนะครับ เข้ามานี่บรรยากาศมันเย็นละเยือกเลยนะครับคุณผู้ชม แต่มันเป็นถ้ำดินครับคุณผู้ชมอันตรายขนาดเลย
รถป่าไม้
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Me ซะป๊ะ ผมเดินทางมาอีกหนึ่งป่านะครับ ซึ่งป่านี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ว่าพี่เปียกแกเคยมา แต่ก็นานแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้วเนาะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางครับ เพราะว่าเราไม่ชำนาญป่านี้นะครับผมอ่าผมเข้ามารอบนี้มันค่อนข้างจะเป็นเวลาที่เย็นแล้วนะครับ ประมาณบ่ายสามกว่าๆเกือบสี่โมงเนาะ ผมก็เลยรีบร้อนจนลืมเอาปลอกแขนมานะครับ แล้วก็ยุงมันเยอะมากนะครับ แต่ดีที่ในกระเป๋าของผมนะครับ ในกระเป๋าเป้ของผมจะมีสเปรย์พ่นนะครับสำหรับกันยุงอยู่ติดตัวตลอด เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับ ในกระเป๋าเดินป่าควรจะมีติดไว้ก็คืออ่าสเปรย์พ่นกันยุงนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมมียี่ห้อนี้เนาะ แล้วก็พ่นพ่นไปตามแขนนะครับ แล้วก็ ข้างหลังครับ โดยเฉพาะท้ายทอยเนี่ยยุงมันจะมา ยุงในป่ามันกัดไม่เจ็บนะครับคุณผู้ชม มันจะเป็นตัวเล็กๆ เป็นยุงลายตัวเล็กตัวนั่นแหละครับ ตัวอันตราย เพราะว่าตัวนั้นนะมันเป็นพาหะนำไข้เลือดออกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันเนี้ยเราเข้าป่ามาเนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้าง ไปเลยครับ หน่อไม้มีนี่สองหางครับคุณผู้ชม หางก็บนหางลุ่มหางแล้วก็ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหางนะครับ นี่ อันนี้มันเป็นหน่อของไผ่บงนะครับคุณผู้ชม ซึ่งชาวบ้านนิยมนำไปทำเป็นหน่อมันเนาะ หรือว่าหน่อไม้ดองนะครับ มันจะอร่อยมากๆเลยเพราะว่า หน่อไม้บงนี่มันค่อนข้างจะกรอบนะครับเนาะ เวลาเราเอาไปทำเป็นหน่อมันเนี่ย เวลากินเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาไปทำเป็นหน่อมันให้คุณผู้ชมดูนะครับผม
เดี๋ยวออกมาเอาเนาะ
อ่า คุณผู้ชมครับลักษณะภูมิประเทศป่าที่เรามานี่มันจะแปลกจากกว่าที่อื่นนะครับเนาะเพราะว่าปกติน้ำป่าเวลาไหลมารวมกันนะครับมันจะไหลเป็นห้วยลงสู่ที่ต่ำเนาะแต่ป่านี้มันแปลกครับผมเวลาน้ำป่าไหลมารวมกันเนี่ยพอมันมามีที่ลงนะครับมันจะไหลลงแล้วก็มันจะมีถ้ำครับ ซึ่งเป็นถ้ำดินเนาะ เจอหลายที่ขนาดครับผม พอน้ำมาปุ๊บ มารวมกันปุ๊บเนี่ยครับมันไหลลงถ้ำนี่ครับ แล้วมันจะไปออกที่แม่น้ำนะครับ เนี่ยมันจะไหลลงนี่แล้วก็ไปออกที่แม่น้ำนะครับ
แม่น้ำ
พบเจอลักษณะนี้นักขนาดครับผมเพราะฉะนั้นปลานี่เวลาเดินต้องระวังอ่าเวลาเฮาก้าวอย่างนะครับผม บางทีอาจจะเจอเหวอย่างนี้เนาะ น้ำนี่ลงถ้ำหมดเลยนะครับ
นี่เป็นจุดแรกนะ ผ่านละ
อ่าคุณผู้ชมครับผมแต่ก่อนนี่แถวนี้นี่ทางชาวบ้านเพิ่นบอกว่าเห็ดนี่มันจะออกนะครับเป็นป่าเห็ดลมเนาะแล้วก็ทีนี้เราลองมาดูนะครับเป็นจุดแรกก็พลาดแล้วครับผมเดี๋ยวดูกันต่อว่าเขาจะเงี้ยได้ครับ เจอแล้วหนึ่งดอกครับคุณผู้ชมเป้าหมายของเราอันนี้เป็นเห็ดแดงนะครับหรือว่าเห็ดน้ำหมากเนาะ นี่เป็นหมายอันดีครับมัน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  นี่นะครับ คุณผู้ชมครับเดินเข้ามาลึกในป่ามาเจออ่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอย่างตอนแรกผมคิดว่าเพื่อนจะแปลงสะพานข้ามเนาะเพราะมันเป็นห้วยนะแต่ว่ามันน่าจะใจเพราะว่ามันใจไม้น้อยเกินนะครับเนาะมันจะเป็นเป็นอะไรอย่างนะเป็นที่นอนกันหรือว่าเป็นอะไรอย่างเดียวเดียวจะฮื้อพอนะครับ นี่นะครับ มันจะมีห้วยลงมานะครับคุณผู้ชม มันจะมีห้วยเดินทางลงมาจากตรงนี้นะครับเนาะ น้ำมันก็จะมาถ้าหน้าฝนน้ำมันก็จะลงมาเรื่อยนะครับผม แล้วก็แพนกล้องมาอันนี้เป็นถนนนะครับ ถนนที่เราจะเดินข้ามเนาะ เนี่ยแล้วตรงห้วยเนี่ยเปิ้นมาแปลงเหมือนแบบเหมือนแบบอะไรอย่างอะเหมือนห้างนอนกันแล้วมานอนอย่างตรงนี้ครับจะว่าดักป่าก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นห้วยบนดอยนะมันไม่จะมีน้ำมีป่าอย่างครับเนาะมันจะมีน้ำเฉพาะฝนตกเท่านั้นนะครับแต่ก็ทำไว้จะดีเหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมคนไหนมีความรู้นะครับลองคอมเมนต์ไว้นะครับว่าลักษณะเนี่ยเปิ้นทำไว้อย่างครับ ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาสูงนะครับเนาะมองข้ามไปยังแหมเทือกเขาหนึ่งก็โอ้โหสูงชันนะครับที่สำคัญตอนนี้มีเสียงฟ้าร้องมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับคุณผู้ชมเวลาประมาณสี่โมงกว่าครับเรายังอยู่กลางป่ากันเลยครับผม เจออีกแล้วครับคุณผู้ชมเห็ด สองดอก โอ้หักไปเหีย เจออีกหนึ่งดอกครับคุณผู้ชมเห็ดแดง คลิปนี้ไม่ง่ายเลยครับคุณผู้ชม เป็นป่าที่เราบ่เคยมานะครับเนาะบ่ชำนาญเลย มันต้องขึ้นเขาลงห้วยแล้วที่นี่ ลักษณะของเขามันชันมากครับผม โคตรอันตรายเลยครับ คุณผู้ชมครับเอ่อตะกี้เราเข้าไปพอเห็นลมมาเนาะ ป่าที่มันเคยออกทุกครั้งนะครับแต่ว่ายังมาออกเตื้อครับยังไม่ถึงเวลามันออกเตื้อ เดี๋ยวขากลับนี่เดี๋ยวเราจะเอาหนอนะครับเนาะไปแปลงหนอมันให้คุณผู้ชมดูนะครับผม
โหดร้ายเกิน
นอดีจัง
มันได้จากว่าดีๆกัน
<laughs> ฮะ
มันได้จากว่าดี
น้องไม่บงนะแปลงน้องมันลำอ่ะ ก็ลุ่มแกแล้วลูก
ๆอืมจำจำจำดีนะ
นี่นะครับผมหน่อไม้บง เดี๋ยวเราจะเอาไปแปลงหน่อมันเนาะ หางใหญ่ขนาด เดี๋ยวไปชอบเพิ่มแหมนะครับผม ไปไปต่อ เจออีกแล้วครับคุณผู้ชมหนึ่งหาง หน่อไม้บงครับ โอ้โห โคซีก็ไปเตียวดอยเลย <laughs> ขาอ่อนหมดเอาจริงขนาดอะ แข็งเลย
หมดไล่ มีบ่ เนาะฮะ
เราส่องหางก่อน
อืม
เจออีกแล้วครับคุณผู้ชม บาทาลูกพัก
หมดไล่
โอ้ถ้ามันน่าคูดละอิด
ดอกนะ
กูป่ะ
กินได้ไหมกันเนี่ยอันเนี้ย
นี่มันยาวแล้วเหรอ
อันเนี้ยกินได้นะไอ้บ่านเนี่ยลองอ่ะ เอาเลย ตายละ ส้ม หมื่น
จัง
จาง
น่ากิน ใจ คุณผู้ชมครับโอ้โหดูก่อนนี่นะ แค่จุดนี้นี่สี่หางนะครับผม สี่หางเนาะแล้วก็เลื่อนมาจุดนี้ครับ สามหางครับผม แล้วดูที่ไอ้เปียกเพียวลายปูนครับ ห้าหางครับคุณผู้ชม
หกหาง
โอ้โหหกกันนะอ๋อมีนี่มีนี่มีนี่ นี่หางครับเป็นหกครับโอ้โหก่อเดียวแต่ว่านอสั้นๆเนี่ยเอาไปแกงลำเนาะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปแปลงนอมันหรือว่าอย่างอี้มันจะบ่ค่อยเน็ตตัวใดครับเอาไปแกงนี่ได้อยู่ต้องมาคูดเอานะครับแต่เราจะมาเอาเนาะเรามันยาวหน่อยกัน <laughs> โหดแรง เอาออกมาโชว์หน่อยเมื่อกี้ใบไม้มันดิ้นดโอ้โหอันนี้หน่อซางนะครับคุณผู้ชมใช่หน่อบงเนอะ หน่อไม้ซาง
ขาวจั่วขาวจั่ว
ไผ่ซาง
เน่า
เออ จบข่าว
โอ้ไอ้ด้วงกะ มีด้วงเหรอ เอ๊ะ
อ๋อมีร่วงไหนอ่ะ
มี
มันเน่าหรอ
มีด้วงอ่ะ
โบเขาอะไรเอามีดอะ
คือมันโพดไง คือมันโพดอ่ะ
อ๋อ
ผมแน่ไหมนี่ไหม
ใกล้กล้องขนาดเลยอ่ะ จ้าหมดเลยอ่ะ
ได้
นี่มีหอยอยู่ จะจะเป็นแมงอะไรอย่างด้วยอันอ่ะ
ด้วงนั่นแหละ
ลงหน่อยกัน
มันน้อยอยู่ เออนะ
เออ
ตาใหญ่อะ
เป็นจะมันจะเป็นกวางเนาะ
ด้วงอืม
ไปแกงได้อยู่หรอ
อืมได้อยู่
คุณผู้ชมครับ เข้ามาแห่งจุดหนึ่งที่เคยมานะครับเนาะ มันเหมือนจะมีถ้ำอยู่ครับแต่ว่า โอ้มันเป็นหลุมยุบถ้ำจ้ะกันอะ น่ากลัวครับ บรรยากาศตรงนี้นี่ค่อนข้างจะอึมครึมนะครับเนาะ
โอ้เป็นลมเว้ย
โอ้เป็นหลุมยุบลงไปครับ
ลมข้าว
ฮะ
ไปทำ
เข้าไปได้หรอ มันจะบรรลมมันจะบรรลมไหมกว่าผมเดินไปเนี่ย
บัดลมเขานะ
โอ้ซ้ายมือนี่ก็เป็นถ้ำแล้วเนี่ย
เนี่ย ก็นี่หมื่นแล้วนะครับเดิน
โอ้โหอันตรายขนาดคุณผู้ชมคนนะ
อ๋อหูได้พดกี้ได้หมูเนี่ย เที่ยไทยเที่ย
เออ เออ
พดลายไก่อยู่นะ
คุณผู้ชมครับอันนี้มันเป็นหลุมยุบลงไปนะครับเนาะ
ฮะ ผ่านปะ
เป็นหูถ้ำหันหันหัน ถ้าอัน ถ้าหน้าฝนนี่น้ำจะมารวมกันแน่เนาะ ถ้าฝนตกลงมานี่มันจะไหลลงนี่หมดนะครับเนี่ย
พูดกับท่ามกันอ่ะ
มันมีถ้ำหนึ่งที่ลุงดำบอกอะว่าแกไปออกน้ำปล่อยอะใจแม่นอันนี้ว่ามันแม่นกะ
ไม่ใช่ครับ
มันใช่เนาะ อันบนพวกกระถ้ำนะครับคุณผู้ชม
นี่ปากกล้าเข้าไปครับถ้ำนี้นี่ปากกล้าเข้าไป
มันอันตรายเนาะหน้าฝนกว่ามันยุบมันอย่างไงนะครับเนาะ
พูดกับถ้ำน่ะ
บนพวกกระถ้ำนะครับที่ผม
แล้วเป็นรูเลย
ไม่ดูเลยแก เป็นเทิมเลยครับคุณผู้ชม อันนี้อันนี้อันนี้มันน่ากลัวตรงที่มันเป็นหลุมยุบลงไปบนพื้นดินลาบนะครับถ้าเกิดเราแบบชำนาญทางหรือว่าเดินมามันป่ามันโลกอย่าง เอามาลื่นตกไปในถ้ำเนี่ยโอ้โหอันตรายขนาดนะครับคุณผู้ชม
โอ้ไปถ้ำถ้ำ
ฮะ บนฮะกะ
ถ้ำเข้าไปเลย
คุณผู้ชมก็เห็นพร้อมๆกันกับผมนะครับเพราะว่าผมเองก็บ่เคยมานะครับจุดเนี้ยแต่ได้ยินตำนานเล่าเหมือนกันครับ คนใหญ่อย่างลุงดำเขาเนี่ยเพิ่งเคยมาครับ
ต้นไม้นี่ก็แปลกนะ
โอ้โห ปัญหาคือบรรยากาศมันอึมครึมเลยกะ มืดเลยครับ
ไปถ้ำ
อ๋อ เอาเป็นหูเข้าไปนะกะ
ไปดู ไป โอ้โห
มันมันเหมือนมันเป็นเหวดิกลงไปกะ
แม่น
เข้าไปได้ไหมเนาะ
ตอนนี้มัน
ต้องใช้เจือกไหมเนาะ
อันตรายนะเพราะว่ามันเป็นถ้ำดิน
ทำดินฝนตกกว่ามันยุบอะ <laughs> นอดินครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้ โอ้โหดินหุ้มหมดเลย
เอาอ่ะ
เอาเดี๋ยว หมดขึ้นมันเนาะ
คืนนะจ้า
ฮะ
เอาไปอ่ะมันนักคืนเหรอ
อันเอาไว้ให้มันใหญ่กันได้หรอ
มันง่ายละ
นอตินตั้งครับ
โอ้โหเดี๋ยวคุ้มค่า
<laughs> หางเดียวจบข่าวแล้วครับคุณผู้ชม นอนซาง
ไปปิ๊กบ้านได้ของกินละ
ไป <laughs> ไปหมดแล้วครับ ชนเผ่าตองเหลืองครับ
นี่เขาเรียบเรียบทางใดดิ
คุณผู้ชม โอ้โห อันนี้ซ้ำใหญ่ครับ
เนี่ยของจริงครับโอ้
โอ้ของจริงฮะ
ลุ่ม บ้านก็มีลุ่มก็มี
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไปพอนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ถ้ำนี้ผมเคยมานะครับครั้งแรกเหมือนกันคุณผู้ชมก็เห็นพร้อมผมนะครับ ดูครับความใหญ่ความนี่มันมันเป็นถ้ำดินนะครับค่อนข้างจะอันตรายเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันอาจจะยุบลงได้เนาะ แล้วก็น้ำเวลาหน้าฝนเนี่ยเวลาน้ำไหลมาพวกมันจะไหลลงนี่นะครับผม นี่ผมสันนิษฐานเลยว่าเป็นถ้ำที่ลุงดำบอกนะครับว่าถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นช่องลอดไปเนี่ย ข้างในเป็นน้ำนะครับ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปโผล่ออกแม่น้ำครับ
ไปไปห่อใกล้ๆไป
ดินหนุ่มขนาดนั้น
เบี่ยงขวาไปขวา ไปทางขวาเฮ้ยทางต้น ผ่านยุบ ทางพุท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 
ไหน
ทางบนอ่ะทางบนอ่ะ
เย็นละเยือกเลยอะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปนี่
ดินหนุ่มขนาดเลย
บลมลม ใจ
โอ้เข้ามามันเย็นเลยอะ
โอ้
โอ้โห
เอาเอาเอานอวางกันเนาะเดี๋ยวมือใช้ขำดีๆเดี๋ยวดัก โอ้
อุ้ยอันตรายว่ะ
เอาที่ไปใช้ถ้ำแล้วเนี่ย
ไหน
ทางโบที่เขาว่าขี้อ่ะ แล้วลุ่มให้กะ ดู
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
เข้ามานี่บรรยากาศนี่เย็นละเยือกเลยนะครับคุณผู้ชม
แล้วมันเนี่ยมันห้าโมงป่ายนะมันเนี่ยมืดทึกเลย
โมเดลประมาณห้าโมงห้านาทีครับ โอ้โห
โอ้ใหญ่กันนะ
สุดยอดเลยครับ
ดู
สองคนนี่คงมาแก้เข้านะครับเนี่ย
ง่ายกันนะ
กว้างใหญ่ขนาดครับผม แต่มันเป็นถ้ำดินครับคุณผู้ชมอันตรายขนาดเลย
เข้าไปก่อน
มันน่าเข้ากันฮะ ถ้าสักสามคนนี่ยังแควนฮะ
มาเข้าหน้าหน้า เป็นหน้าหน้าฝนเหมือนดิ ต้องมีอุปกรณ์ต้องมีไฟฉายอย่างนั้น
ถ้ามาแหมครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถ้ามีไฟฉายอุปกรณ์อย่างแล้วก็ ถ้าทีมงานมาหลายๆคนก็ว่ากันนะครับเนาะเพราะมันเป็นหน้าฝนนะครับเราหมายว่าหนึ่งสัตว์มีพิษก็ดีหรือว่าเอ่อเกี่ยวกับดินหรือว่าหินเนี่ยอาจจะยุบได้นะครับเพราะฝนน้ำมันเซาะลงเนาะ ก็เดี๋ยวเป็นปัญหาขึ้นมามันจะยุ่งนะครับ แต่รับรองเลยว่ามันโอ้โหมันใหญ่อลังการเลยครับคุณผู้ชมก็เห็นพร้อมผมครับผมก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ สุดยอดบรรยากาศนี่เย็นละเยือกเลยครับคุณผู้ชม นี่ห้าโมงกว่านะครับมืดได้ขนาดนี้เนี่ย ยอดเลย เราคงจะต้องออกไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่า
อืม
มัน มันมืดแล้วก็ รู้สึกว่าฝนมันจะแม่เหมือนกันนะครับ เพราะเราก็จะต้องเดินทางออกไปแหมไกลอยู่นะครับผม
เอาเอา
แต่เราก็จะบ่ลืมนอนนะครับ <laughs> ขึ้นนี่เหรอ
ก็เนี่ย มัวเบลกับที่ไหนมั้ง
นี่เป็นห้วยนี่
แต่รู้สึกว่ามีมันติ่งนะมัน มันจะมีต้นบงต้นสางไม่สางขวางนะ ที่ต่ำเดี๋ยวต่ำอยู่นี่
อ๋อ
มีสองที่สามที่อยู่นะ
อ๋อ
แต่นี่ไอ้เหมือนกันหัน
แสดงว่า บริเวณป่ามูเนี่ยใต้ดินนี่เป็นโพรงมด
คือเขาเดือมาคนเดียวเหมือนกล้าลงมา
อ๋อ
หันนี่ผ่านผ่านอ่ะ
แสดงว่าพื้นดินเนี่ยมันเป็นโพรงหินปูนหมดแหละ
คงอ่ะ
พอหน้าฝนปุ๊บน้ำหน้าฝนตกแม่น้ำไหลลงไหลลงดินแล้วก็ไปออกแม่น้ำหมดเนาะ แม้แต่เดินอยู่เนี่ยมันก็ยังซึกๆซึกๆนะแบบ
อืม
มันไม่ใช่เหมือนมันไม่ใช่แน่นนะดินเนี่ย เนี่ยลองเหยียบเหยียบพอกัน
ป้าตรงนี้เขาบอกให้เข้ามานะเพราะว่ามันอยู่ในบ่อนะ
มันวังเวง แล้วเขาบอกชำนาญด้วยไง
จากนี้ขึ้นมานี่มันเลิกกันเนี่ยเดี๋ยวนะดู
หลายสิบเมตรไง
บ่
ครับผมคุณผู้ชมออกมาแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่ง่ายเลยครับโอ้โหเหนื่อยเพราะว่ามันเป็นป่าที่เราไม่เคยเข้ามานะครับเนาะ เป็นป่าที่ค่อนข้างจะอันตรายเพราะว่ามันมีเหวเยอะมากครับผม ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับมาเจอครั้งแรกพร้อมกับคุณผู้ชมนี่นะครับผม
อุทัยอะ
ฮะพูดไทยนะกะไทยพ่องเมืองพ่องนะกะ
ว่าว่าอีลืมไปละ
เออ <laughs> ที่ขนาด แล้วก็นะครับ เราอย่างที่เห็นครับเราเข้าไปแล้วก็ได้เห็ดนิดเดียวนะครับก็เลยไม่เอาเนาะเราไม่ได้หน่อไม้นะครับไว้แกง จะออกมาอยู่แล้วครับคุณผู้ชมเราไปเจอเหวครับผมมันเป็นถ้ำนะครับซึ่งมันเป็นหลุมยุบลงนะครับเป็นหินปูนแล้วก็มีรอยน้ำไหลเข้าไปนะครับถ้าฝนตกนี่น้ำคงจะไหลเข้าเยอะมากใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมแต่เราไม่กล้าเข้าเพราะเรามาสองคนนะครับ สุภาพขนาดนะครับเพียบรีวิว ครับพอดีแบตหมดนะครับอู้เมืองนะครับอู้ไทยอู้ไทยเนาะ
เออแล้วแต่ จะว่าอิด
แบตหมดนะครับคุณผู้ชมโอ้เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยครับแล้วก็ เมื่อกี้เราเข้าไปในป่าก็อย่างที่เห็นครับมันมีถ้ำหลุมยุบเนาะ ซึ่งมันไปตรงกับคำบอกเล่าของลุงดำว่ามันมีถ้ำเนี่ยครับเมื่อก่อนลุงดำเคยเข้าไปนะครับเคยเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแกไปอ่าเข้าไปแล้วก็มันสามารถเดินตามน้ำเข้าไปเรื่อยๆแล้วไปโผล่ตรงแม่น้ำได้ครับผม แต่มันอันตรายนะครับผมมันสามารถเดินโอ้เดี๋ยวรถมาครับ
รถมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่
มามามา
เรามากันสองคนนะครับคุณผู้ชมก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปในถ้ำเพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ มันอาจจะมีสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษอยู่แล้วก็หรือว่าหน้าฝนเนี่ยบางทีน้ำมันเซาะดินมันอาจจะถล่มหรือว่าหินถล่มได้นะครับ ผมคิดว่าข้างล่างเนี่ยป่าที่เราไปนะมันจะต้องเป็นข้างล่างมันต้องเป็นโพรงหมดเลยครับ แต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวมนุษย์นะมันเบามันก็เลยไม่ถล่มเนาะน่าจะเป็นโพรงน้ำเพราะว่า แถวแถวนี้นะครับ น้ำที่น้ำฝนที่ไหลมาจากน้ำป่าเนี่ยมันจะไม่ไม่ไหลโดยตรงไปสู่แม่น้ำนะครับมันจะลงถ้ำก่อนครับ
มัน
แทบจะทุกถ้ำเลยครับ
มันมีนี่ถ้ำอ่ะ
มีแหมถ้ำไง
แล้วมันจะลัดผ่านถนนเลยอะ
อ๋อรอดเหรอ
ลอดอะลอดถนนไปห้วยนึง
อ๋อนั่นแหละครับ
บนบ้านนะ
มันจะน้ำน้ำนะครับมันจะลงถ้ำแล้วก็ไปโผล่ที่แม่น้ำนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาหน่อไม้เนี่ย ถ้ามันทันเราจะเอาหน่อไม้ไปทำเป็นหน่อมันนะครับคงจะต้องอีกคลิปนึงแหละครับคลิปนี้คงจะไม่ไหวแล้วครับหมดแรงแล้วนะครับผม เป็นกำลังใจให้เรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์ นะครับผม แล้วก็กดรถมา
รถมา
รถใหญ่เลย รถป่าไม้ผมต่างหาก
รถมาไหม
เออ เอาไป
รถป่าไม้
เออ เอากะโจ๊กกะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
มามาละ
รถน้ำละ
อันนี้ไปทางลิงกันเนี่ย โอ้แรงครับรถแรงครับ
รถแรงครับผม
รถแรงครับ
โอ้ยลงน้ำได้กะเนี่ยวิทย์จ้ะ
เออ สู้ๆเลย
ฮะ
ไปปีกะ
มันจำห้องได้กะ
ได้กะ